ขอตัวก่อนนะครับ
เจริญพรเด้อโยม
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ผู้ใหญ่ครับป้าแก้วครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
โอ้ยพูดอะไรอย่างนั้นจะพ่อตะวันพวกเราต่างหากที่ต้องฝากเนื้อฝากตัวพ่อตะวันถ้ามีอะไรนี่รับใช้ได้เลยนะจ๊ะ
เอาสิ มื้อนี้ตอนค่ำมากินข้าวบ้านผมดีกว่าครับนะเดี๋ยวจะจัดข้าวเลี้ยงแล้วก็ได้บอกให้บ้านให้มาซอยกันผูกคอต่อแขนเป็นการต้อนรับนะ
ดีดี นี่ไอ้ไพวันไอ้หวังไอ้วินเอาวงข้าวเหนียวพวกเองมาด้วยสินะจะได้คึกครื้นกัน
ดีเดี๋ยวจัดวงใหญ่มาให้เลยแล้วกันเพราะว่ามีด้วยกันสองคน วงใหญ่
หัวหน้าครับ ถ้างั้นเดี๋ยวผมให้น้าหวังน้าหวินเนี่ยเข้าป่าไปสำรวจกับหัวหน้านะครับ ผมขอตัวผมมีธุระ
คุณตะวันเดินระวังนะครับ นั่นน้ำเยอะ ถ้าเหนื่อยก็ พักก่อนก็ได้นะครับคุณตะวันครับ ไม่ต้องห่วงพวกเราครับพวกเรานี่อยู่ป่ามานานแล้ว
ตะวัน
ชินแล้วครับไม่เหนื่อยหรอก
แข็งแรงจริงๆเลย
ขยันจริงๆเลยคุณตะวัน นี่ขนาดมาอยู่ภูหมอกไม่เท่าไหร่นะครับ ก็ออกสำรวจป่าแล้ว
ก็เขาจ้างผมมาทำงานนี่ครับ
คนหนุ่มไฟแรงจริงๆ อย่างเงี้ยนะป่าภูหมอกของเราต้องรอดพ้นจากไอ้พวกตัดไม้ทำลายป่าอย่างแน่
ตัดไม้ทำลายป่า หมายความว่ายังไงครับ
ก็ เพราะว่าความอุดมสมบูรณ์ของภูหมอกนี่ไงล่ะครับ ไอ้พวกนายทุนมันถึงได้จ้องที่จะฮุบเอาป่าพวกนี้ไป แล้วพวกมันก็ แอบมาตัดไม้ในป่านี่อยู่เรื่อย
ไอ้ไพวันกับเรไรอ่ะมันก็ไม่นิ่งอยู่เฉยนะจ๊ะมันกำลังสืบหาต้นตออยู่ ถ้ามันรู้แล้วก็มันคงไม่เอาไว้แน่
โง่จริงๆล่ะเล่ไร
ก็อีหลีล่ะ
พอกับแม่ของเขาสิจัดงานบายสีสู่ขวัญให้คุณตะวันโอ้ยจริงๆก็เลยอิ่มแปรเลยอะดิ
ไม่เห็นสิสนุกเลย อย่าลืมเด้อหลิดลิงพาละไม้กำลังคุกไก่มันเฮอย่างกับเฮากับตาของเฮาไว้น่ะ
ไม่ต้องห่วงหรอก ก่อนจะมาที่นี่ฉันเพิ่งแวะไปที่บ้านของมันมา ไม่อยู่กันทั้งพ่อทั้งลูกเลย ฉันสงสัยว่าพวกมันเนี่ยคงเข้าไปเอาไม้ที่ตัดเอาไว้ลากไปส่งพวกนายทุนอย่างแน่นอน
ถ้าเขาตามเขาเจ้าไป เขาอาจจะจับมันได้คาหนังคาเขาพร้อมทั้งของกลาง
สิบ้าปะเล่ไล่ฮึข้าวที่แล้วรอดมาได้กับบุญหัวแล้วไปบอกคุณตะวันพอดีกลัว
บ้า เรื่องนี้เป็นเรื่องของเฮากับพานละไม้
ใช่ และอีกอย่างหนึ่งนะในตะวันเนี่ยเขาเป็นแค่นักวิจัยที่ส่งเข้ามา เขาไม่รู้หรอกเรื่องการป้องกันตัวหรือว่าการต่อสู้อะไรอ่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะ ป่าภูหมอกเนี่ย จะมีใครเหรอที่เชี่ยวชาญมากกว่าเรา แมนบอ
แมน
เรไร ฉันว่าเรารีบตามไปดีกว่าจะได้เล่นงานพวกมันด้วย
เฮ้ย เดี๋ยวข่าวก่อน
เฮ้ยไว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  ถึงไม่สุดเลยไม่มิดไม่มิด
อันนี้หลักฐานเห็นกับตา ไปไหนเขาสิไปจับมันบ้ามันมีกันตั้งหลายคนอาจจะมีปืนก็ได้
ใช่ ฉันว่าลิงลิงพูดถูกนะ แค่เนี้ยก็เป็นหลักฐานให้ไอ้พาละไม้เนี่ยดิ้นไม่หลุดแล้ว ฉันว่าเราไปแจ้งตำรวจให้สกัดจับพวกมันระหว่างทางดีกว่า
อ๋อถูกไฟนู่นเลยถูกไฟนู่น
พ่อ
ฮะ
พวกมันไปละสงสัยจะเป็นอย่างที่พ่อคิด
โอ้ยนางเลไลไก่ไผ่วัน มันอ่อนว่ะ เอาไปวัด
ขนไม้ผิดกฎหมายจะผ่านเส้นทางเนี้ย
แน่ใจพวกเขาเห็นกับตาทั้ง3คนเลย
แม่นค่ะ
ใช่ครับและยังเห็นด้วยนะครับว่าในรถเนี่ยไม้มาเต็มคันเลย
ถ้ามันเป็นจริงตามที่คุณแจ้งผมต้องขอขอบคุณมากนะครับถือว่าคุณเป็นพลเมืองดีที่ช่วยเหลือเจ้าพนักงานตำรวจ
ค่ะ คุณตำรวจคันนี้แหละค่ะคันนี้แมนคันนี้เลย
วิรัตตรวจสอบรถบรรทุกคันนี้สิ
ครับ กูไกลด้วยหนึ่ง โดนมันโดน ลงมาเลยลงมาเลย
มีอะไรเหรอคะคุณตำรวจ
ขออนุญาตนะครับผมก็ขอตรวจค้นรถหน่อยนะครับ ผมได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่ามีการขนไม้เถื่อนผ่านเส้นทางนี้
ไม้เถื่อนเหรอคะเป็นไปไม่ได้ค่ะเนี่ยรถคันนี้ของบริษัทสันติสุขนะคะคุณตำรวจไม่รู้จักเหรอเนี่ยสติ๊กเกอร์ติดอยู่หน้ารถเห็นไหมคะ
ยังไงผมต้องขอตรวจสอบก่อนนะครับคุณมีเอกสารการขนย้ายไม้ไหมครับ วิรัตเอาไปตรวจสอบท้ายรถบรรทุกสิตรงตามเอกสารนี้หรือเปล่าครับ
นี่มันคือกูไก่ค่ะ ต้องคอยหูจักมัน โดน
เป็นยังไงบ้างคะคุณตำรวจ มีไม้เถื่อนอย่างที่คนอื่นเขาแจ้งความเลยหรือเปล่า
ตรวจสอบแล้วไหมถูกต้องครับ
ก็แง่แล้วสิคะ ไม้พวกนี้เป็นไม้จากป่าสัมปทานของบริษัทสันติสุขไม่ใช่ไม้แปลงร่างซะหน่อย
ยังไงต้องขอโทษคุณด้วยนะครับ เพราะเราทำตามหน้าที่นะครับ ตรวจสอบแล้ว ไม่มีอะไรผิดกฎหมายนะครับ เราขออนุญาตเชิญไปได้ครับ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ หนูเข้าใจ เพราะว่ามีพวกพลเมืองไม่ดีอ่ะคอยจะหาเรื่องกลั่นแกล้งเราอยู่เป็นประจำ
เชิญครับไปได้
เป็นไปได้แนวใดก็เห็นอยู่กับตาสองตาว่าพวกมันขนเอาไม้เถื่อนขึ้นรถคันนั้นน่ะแล้วอยู่ๆไม้เถื่อนตั้งหลายทอนหายไปได้แนวใด
หรือมันสิแอบตีทะเบียนปลอมระวังขนง่าย
เป็นไปไม่ได้ เราตามพวกมันไปตลอดทางเลยนะ มันจะเวลาตอนไหนไปตีทะเบียนปลอมล่ะ ไม้พวกนั้นเนี่ยเป็นไม้ถูกกฎหมายจริงๆ
แล้วพวกมันเฮ็ดได้แนวใดนะไพวัน
นี่ เมื่อกี้ได้ยินกันไหม ที่นางกุ๊กไก่มันบอกว่าไม้ถูกกฎหมายพวกนั้นเป็นไม้ของบริษัทสันติสุข
ได้ยิน แต่ บริษัทนั้นอยู่อีกอำเภอหนึ่งบ่แมนบ่
ใช่ ห่างจากที่นี่ประมาณ50 กิโล แต่ว่ามันมีทางอ้อมนะจากบ้านภูหมอกไปได้
โอ้ย เขาโดนพวกผ้าละไม้หลอกแล้วเนี่ย
ที่แท้ก็หลอกให้เขาตามลูกสาวมันส่วนตัวแล้วมันก็แอบเอาไม้เถื่อนหนีไปอีกทาง
เราจะเฮ็ดจังไหนต่อ
มาถึงขนาดนี้ให้หยุดก็คงจะยากแล้วล่ะ ดีเหมือนกัน คราวนี้ได้สืบถึงต้นตอในทุนไปเลย
จะบ้าบ่เฮ้อ เล่นกับพวกนายทุนพวกมีอิทธิพลเนี่ยนะไปตายฟรีบ่เล่าอย่างมาคิด
ลินลิงตัวกลับบ้านไปก่อน ถ้ามีคนถามหาบอกว่าเขาก็ไพวันไปเก็บสมุนไพรในป่า
โอ้ยบ่เอาหรอกเรื่องอย่างเขาจะเอาโตหลอดคนเดียวแล้วปล่อยให้พวกโตสองคนไปเจออันตรายล่ะ
เอาแต่นาลิดลิง ต้องมีใครสักคนอยู่เพื่อไม่ให้ผิดสังเกต แต่เดี๋ยวเลไลเนี่ยฉันดูแลเอง
น่าลิดลิง